ออกถนนนะครับ เมื่อกี้ก็อีกแล้วมือไปโดนปุ่ม มันตัดไปนะครับก็เลยมาเพิ่มถ่ายใหม่ นะครับผม มั่นใจตัวเองนะครับเอาวิชาที่ฝึกมาเมื่อกี้เกียร์1เกียร์2นั่นแหละมั่นใจเร่งคันเร่งพาตัวเองไปเรื่อยๆนี่เป็นการออกถนน ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่เป็นถนนนะครับผม ว่าดูการปรับตัวของคนเรียนนะครับที่ได้มาจาก สนามเมื่อกี้นี่แหละนะครับผมแล้วก็เทปนี้ถ้าใครดูนะครับก็อย่าลืมไปดูเทปแรกนะครับว่าเขาเป็นยังไง ก่อนหน้านี้ก็ขับรถไม่เป็นตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่าจะต้องมาฝึกพื้นฐาน นะครับ เปลี่ยนเกียร์ครับ เหยียบคลัตช์ถอนคันเร่งเหมือนเดิม ดีมากครับ ยกขึ้นเรื่อยๆจนหมดแล้วเร่งคันเร่งต่อไป กล้านะครับต้องกล้ากว่าเดิม เอาพอประมาณไปเรื่อยๆ ดูถนนตัวเองเป็นหลักนะครับทางตรง แล้วก็ขับมาก็ดูไปนะครับซ้ายขวาไปดูไป เน้นการมองข้างหน้าเป็นหลักแล้วก็การควบคุมรถ สังเกตจังหวะความเร็วนะครับผม ก็ฝากติดตามผลงานด้วยก็แล้วกันนะครับถ้าท่านชอบวิธีการสอนนะครับก็โทรเข้ามาที่ 088-335-0072 นะครับการผ่านนะครับสวนกับคนอื่นเราก็นิ่งๆนะครับไม่ต้องไปหมุนพวงมาลัยอะไรยังไงนะครับไม่ต้องไปตื่นเต้น ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์อะไรครับตอนนี้
เกียร์สองค่ะ
ดีครับ ไม่ต้องเร่งมากเอาแบบว่าเรากำลังปรับตัวอยู่นะครับอยู่ในสถานะการปรับตัว เอาที่บอกว่าเราควบคุมรถได้ เป็นไหนคือวะ นั่นแหละยิ้มไว้
ย้านอยู่
ยิ้มไว้ยิ้มไว้ มีเก่งป่ะครับ
เก่งจ้ะ
นั่นแหละนั่นแหละ ดีมาก <laughs> ดีว่าแต่ยิ้มได้ปะ ถ้าเราเปลี่ยนเกียร์3ปุ๊บรถจะเร็วขึ้นกว่านี้อีกนะครับ นี่คือเกียร์2คลัตช์เราปล่อยหมดแล้วใช่ไหม
ปล่อย
หมดไป
ปล่อยเบิดแล้ว
นั่นแหละแห้งกับมีแค่นี้ครับล่องบ่เร่งเบิ้ง รถก็จะไปประมาณนี้นะครับบ่เร็วมากเกินไปเห็นปะ เร่งครับ ประคองรถไปเรื่อยๆนี่คือบรรยากาศนะครับแถวภาคอีสานเรานะครับแถวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับใครที่ดูอยู่ก็อยากเรียนนะครับอย่างที่บอกไว้สอนถึงประตูหน้าบ้านนี่คือ หน้าบ้านใครนะครับก็ รับประกันนะครับ ไปแน่นอนนะครับรับสอนถึงประตูหน้าบ้านถ้าอยากเรียนนะครับ ตกลงกันได้ก็ไปนะครับไม่อยาก เรียนหรือว่ามันไกลเกินก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามก็แล้วกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับผม เห็นไหมเห็นไหม ควบคุมจิตใจ เจออะไรก็ถอนคันเร่งบ้างนะอย่างที่ผมเคยสอนไว้อย่าเร่งอย่างเดียวเพราะว่าเราจะกดดันไม่รู้ตัวเข้าใจป่ะครับ แล้วก็อย่าดูหลังบ่อยให้เน้นการดูข้างหน้าเป็นหลัก ไปเรื่อยๆนี่นะครับมันก็มีอะไรที่ต้องปรับตัวนะครับมือใหม่ ดูข้างขวาดูข้างหน้าพยายามบังคับหลบได้นะครับก็หลบไปเอาพอประมาณไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆมั่นใจเจ้าของไอ้ที่เราฝึกมานั่นแหละไอ้เรื่องการหลบกลวยนี่แหละเราจะมาใช้ตรงนี้แหละ
ย้านรถผู้โลมาเด้
เพราะเป็นอย่าง เราจะต้องมีสติในการสังเกตอย่าเร่งเด้ออย่าเร่งมันเป็นทางเดียวเลยอันตรายเอาพอประมาณอย่าเร่งเด้อ วางตำแหน่งเท้าให้ถูกต้องแล้วเราจะปลอดภัยคลัตช์เบรกทำงานเด้อบ่ต้องถามว่าเฮ็ดจังได เราผ่านนั้นมาเยอะแล้ว คืนพวงมาลัยด้วย อย่ารอให้มันคืนเองเด้อนี่คือเรื่องสำคัญเด้อเข้าใจป่ะครับ เราดูตามพื้นที่นะครับตอนนี้มันเป็นทางโค้ง ไปเรื่อยๆ ใครโทรเข้ามาวะ ไปเรื่อยๆครับ ฮัลโหลครับ ครับผมแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง โอเคถ้าพร้อมดูว่าปลอดภัยเราก็ไปต่อ ดูให้ชัวร์มั่นใจก็ยกคาร์ดแล้วก็ไปมั่นใจตัวเอง อย่าเหยียบเบรกไว้ถ้าเราจะไป มันจะมาเรื่อยๆนะไอ้กดดันเนี่ย สังเกตดูเราไม่คงที่แต่ละเราต้องทำให้ได้กว่านี้เด้อ ไปเรื่อยๆครับมั่นใจเจ้าของ ไปเร่งคันเร่งขึ้นมั่นใจตัวเองนะครับเกียร์ที่เราฝึกมาเอามาใช้นะครับ1 2นั่นแหละเอามาใช้ อย่ากลัวว่าเราจะทำไม่ได้นะครับ อันนี้เราต้องฝึกไว้ ถ้าได้จังหวะต้องเปลี่ยนเกียร์เด้อ อย่าลากเกียร์ยาว ก็ขอบคุณนะครับที่ท่านเข้ามาดูนะครับก็ฝากดูกันไปเรื่อยๆนะครับวิธีการแต่ละคนก็นี่แหละ ต้องฝึกกันต่อไปนะครับจนกว่าจะนิ่งกว่านี้นะครับตอนนี้ก็ยังที่เท่าที่เห็นครับก็มีแรงกดดันมากนะครับงกๆแงกๆไปนะครับทั้งที่บางทีไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าคนเราเป็นมือใหม่อย่าไปฟังใครมากนะครับถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับก็ฟังหูไว้หูนะครับ ส่วนเรื่องการกระทำนั้นก็นี่แหละถ้าเราไม่ได้มาขับเราก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับดูเหมือนง่ายนะครับ แต่เราจะต้อง บวกกับความปลอดภัยในการเรียนรู้เข้าไปด้วย นะครับ มั่นใจตัวเองนะครับ เนี่ยสังเกตดูไอ้พวกขับรถเก่งเขาก็จะไปอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้ทำอย่างนั้นได้เราก็ไปเรื่อยๆของเรานะครับนี่แหละเป็นอย่างหนึ่งที่เราต้องฝึกที่เราต้องเรียนรู้ เราก็ดูตามพื้นที่เราฝึกมานี่ถนนไม่ดีขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นอย่างนี้อยู่แล้วเราก็อยู่ในเลนตัวเองเป็นหลักนะครับผม นี่แหละนะครับถ้าใครอยากจะเรียนนะครับอยากจะออกถนนใหญ่อยากจะเพิ่มประสบการณ์ในการสอบใบขับขี่นะครับหรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับโทรเข้ามาได้ที่ 088-335-0072 นะครับฝากด้วยก็แล้วกันนะครับถ้าท่านชอบวิธีการสอนนะครับ โทรเข้ามาได้เลยอย่าไปคิดเยอะครับเสียเวลานะครับ ดูถนนเรื่อยๆเน้นข้างหน้าเป็นหลัก หลังก็ดูทีซ้ายทีขวาทีกระจกกลางบ้างอะไรบ้างดูเพื่อให้เราไม่ตื่นเต้น บางที มันก็มาบางทีมันก็ไม่มานะครับแรงกดดัน นะครับสำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากอีกทีนึงนะครับกดไลค์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับผม